มารอดูแล้วเหรอ
เปล่า
แล้วจะมานั่งให้ยุงมันกัดทำไมเนี่ย
อยากทำบุญ ให้เลือดยุง
อยากทำบุญบริจาคเลือดเชิญโรงพยาบาลค่ะ อะไรอ่ะ
เท้าข้างไหนเหยียบตะปูมา
นายรู้ได้ไงอ่ะ
ออกมาข้างไหนเอาเท้าออกมา
ฉันทำเองได้มานี่มา
อย่าดื้อ โห เสร็จแล้ว
ขอบใจนายมากนะ ที่ช่วยทำแผลให้
ครั้งหน้าก็ดูแลตัวเองดีๆสิ เราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ขอโทษ
ช่วงนี้ที่เธอกับตุ๊บตับเนี่ยทำตัวแปลกๆเป็นเพราะเราหรือเปล่า ไม่ต้องตอบก็ได้ แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ว่าเธอไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเรา เพราะเธอคือ comfort zone ของเรา เธอก็รู้นี่ ว่าเธอทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนปกติ
มันบอกไม่ถูกว่าทำไม จู่ๆก็เกิดความวูบวาบในใจ เมื่อไกล เธอ แอบเก็บมันอยู่ไม่บอกใครแต่เก็บอาการยังไงก็ดู ออกด้วยฉันมีความรัก จากคนที่ไม่มองไม่สนใจเรื่องความรัก